นั่งกันเลยครับ สวัสดีครับวันนี้ก็ทางปุ๋ยซีพีหมอดินครับได้มาเยี่ยมร้านแหลมทองกิจเกษตรครับหรือว่าแหลมทองการเกษตรวันนี้เราอยู่ที่อำเภอเขาพนมอยู่กับพี่เต้นครับเจ้าของร้านพี่เต้นสวัสดีครับพี่
ครับผมสวัสดีครับ
ก็ ร้านแหลมทองครับวันนี้เรามีโปรโมชั่นของตัวปุ๋ย ซี พี นะครับเป็นโปรโมชั่นสามฉากนี้เลยก็คือปุ๋ยอินทรีย์อินทรีย์เคมีแล้วก็ปุ๋ยเคมีอ่าแล้วก็วันนี้พี่เต้นก็ได้เข้าร่วมโปรโมชั่นโดยแถมตัว เอ ที วี นะพี่
ใช่ครับ
นี้จะจับฉลากวันที่เจ็ด
เจ็ดเดือนเจ็ดนะครับจำไม่ยากครับเจ็ดเดือนเจ็ด
โปรโมชั่นอยู่ยังไงพี่โปรโมชั่น
โปรโมชั่นเลยครับตามแผ่นนี้เลยนะครับก็คือว่าปุ๋ยสูตรนะครับทุกๆห้ากระสอบนะครับเราก็จะมีคูปองให้หนึ่งใบแล้วก็ถ้าเป็นแม่ปุ๋ยนะครับทุกๆสิบกระสอบนะครับได้คูปองหนึ่งใบส่วนปุ๋ยอินทรีย์นะครับก็คือหนึ่งตันยี่สิบห้ากระสอบนะครับเพราะว่ามันสี่สิบกิโลนะครับก็จะได้คูปองหนึ่งใบนะครับ
ก็รางวัลก็รางวัลใหญ่ก็จะเป็นในตัวที่โชว์อยู่ตรงนี้นะครับก็คือเป็นรถ เอ ที วี
ครับผม
มูลค่า สามหมื่น กว่าบาท แล้วก็รางวัลรองมาก็เป็นทีวีห้าสิบนิ้วอ่าหนึ่งรางวัลแล้วก็รางวัลสุดท้ายก็จะเป็นทองสามรางวัลนะครับก็เกษตรกรที่สนใจนะครับที่อยากจะซื้อปุ๋ยนะครับช่วงแล้งแบบนี้ทางผมก็แนะนำเป็นตัวอินทรีย์ อินทรีย์ก็จะมีสองชนิดนะครับเป็นตัวผงกระสอบแบบนี้แล้วก็ตัวอัดเม็ดกระสอบแววๆหน่อย อินทรีย์เนี่ยสรรพคุณเขาดียังไงอินทรีย์เนี่ยครับเป็นปุ๋ยที่ไม่สูญเสียครับพี่เด่นแล้วก็มีพี
ครับ
เอช อยู่ประมาณ แปดจุดเก้า
แปดจุดเก้าครับผม
แต่ที่ สำคัญก็คือตัวอินทรีย์เนี่ยครับ โอ เอ็ม หรือว่า Organic Matter หรือแปลภาษาภาษาไทยก็คืออินทรีย์วัตถุ
สี่ประตูครับผม
อ่า ประโยชน์ของเขาคือเป็นอาหารให้กับไส้เดือนอ่าเราหว่านไปปุ๊บมันจะทำให้ไส้เดือนเนี่ยครับเข้ามาในแปลงของเราแล้วก็
ครับ
อินทรีย์ของหมอดินเนี่ยเป็นอินทรีย์ที่หมักสมบูรณ์ด้วย
ครับผม
ไม่มีโซดาไฟผสมเพราะฉะนั้นเกษตรกรไม่ต้องกลัวว่าเราใส่ปุ๋ยช่วงแล้งเนี่ยไม่ได้ผลเพราะว่าเราใส่ปุ๊บมันจะช่วยเกาะหน้าดินเอาไว้แล้วก็จะช่วยเสริมธาตุรองอ่าเบสลืมบอกว่าตัวอินทรีย์ของหมอดินเนี่ยครับมันจะมีในตัวของธาตุรองด้วยธาตุรองเนี่ย
มีอะไรบ้างครับ
อาทิเช่น แคลเซียม
แคลเซียมแมกนีเซียม
แมกนีเซียม ซัลเฟอร์
ครับผม
เหล็กแล้วก็อื่นๆที่เป็นธาตุรองที่เสริมให้กับตัวปาล์มน้ำมันของเราได้ด้วยนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้น
แล้วของเรามีอะไรพิเศษไหมครับเหมือนบางเจ้าก็มี เอ็น พี เค อยู่ข้างในด้วยแล้วของเรามีไหมครับ
อ่า ลืมบอกครับพี่ เอ็น พี เค นะครับของ ซี พี เนี่ยถ้าเป็นปุ๋ยของหมอดินนะครับ เอ็น พี เค อยู่ประมาณสอง สี่ สองพี่บางที่เนี่ยถ้าใช้ล็อกฟอสเฟตเนี่ยจะเป็นศูนย์ สาม ศูนย์ใช่ไหมครับแต่ว่าของหมอดินเนี่ย
ครับผม
ratio ของ เอ็น พี เค เนี่ยสอง สี่ แล้วก็สอง
โอ้ได้เยอะเลยนะครับนอกจากได้อินทรีย์แล้วก็ยังได้เคมีติดไปด้วยนะครับ
เคมี ติดไปด้วยครับแล้วก็ไม่สูญเสียแน่นอนเพราะฉะนั้นเกษตรกรนะครับไว้ใจได้ครับปุ๋ยอินทรีย์หมักสมบูรณ์ต้อง
ครับผม
ซี พี หมอดินเท่านั้นแล้วก็ที่ร้านแหลมทองการเกษตรเท่านั้นครับอำเภอเขาพนมวันนี้ก็ทางเบสแล้วก็พี่เต้นก็ขออนุญาตลาเป็นสวนก่อนเดี๋ยวเข้าไปในสวนนะครับพี่
ได้ครับครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดี